ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะแหมอย่างที่เราเห็นข่าวกันนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์โลกเนี่ยกลับมาเดือดระอุอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ทางอิสราเอลเนี่ยได้มีการโจมตีโครงสร้างนิวเคลียร์ของทางอิหร่าน และอิหร่านเนี่ยก็ยิงจรวดแล้วก็ส่งโดรนนับร้อยถล่มล้างแค้นอิสราเอล ในขณะที่วันพรุ่งนี้จะมีการประชุม JBC ระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะ เราเนี่ยก็หึมหึมอยู่ว่าจะตัดเน็ตเขาไหมปรากฏว่าเขาชิงตัดเน็ตเราไปก่อนแล้วแบบนี้การเจรจาจะเป็นอย่างไร พูดคุยกันนะคะกับท่านอาจารย์สุดาทิพย์จารุจินดาอินทร์นะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะคุณแอนค่ะเราคุยกันตอนนี้นี่ฝนกำลังกระหน่ำกรุงเทพเลยนะคะ
โอ้ ใช่แล้วค่ะ
ก็ทำให้คิดถึงทหารหาญของเราอ่ะ
โอ้โห <laughs>
คือถ้าฝนตกเพราะมันเข้ามาทางนี้พายุเลยนะคะก็ดูบริเวณเขตแดนกัมพูชากับไทยเนี่ยก็ขอส่งใจไปด้วยเพราะว่าทหารเนี่ยเขาเป็นผู้ที่ปกป้องแผ่นดินของเราต่างกับฝ่ายการเมืองของเราซึ่ง ทั้งทำให้เราเสียชื่อเสียงเขาเอาเราไปพลธนาอะไรต่างๆเราก็ไม่ค่อยจะตอบโต้หรือว่ามีอะไรมันไปเย็บปากอยู่ก็ไม่รู้นะคุณแอน
<laughs> ค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะ พูดคุยกันเรื่องชายแดนไทยเนี่ยค่ะ ตอนนี้โอ้โหอิสราเอลกับอิหร่านนี่ก็เดือดมากๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะคือจริงๆเนี่ยพรุ่งนี้เราจะมี JBC ใช่ไหมวันที่14นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทางเขมรเขาก็บอกว่าเขาไม่สนนะแล้วเขาก็จะเดินหน้าไปที่ไอ้ ICJ นะคะ International Court of Justice แต่ว่าทาง
ใช่ค่ะ
อิหร่านเนี่ยนะคะเขามีนัดกันนะคะเป็นรอบที่6ค่ะที่ประเทศโอมานเมืองมุสแคตเมืองหลวงของเขานะวันอาทิตย์นะคะหลังจากเรา1วันค่ะ
โอ
ก็เป็นช่วงแห่งการเจรจาอันนี้ก็เรื่องที่อเมริกาเขาก็จะประชุมกับอิหร่านเพราะเขาคุยกันมา5รอบนะคะก็
้ ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก off and on ก็คือว่าอะไรนะชักเข้าชักออกอ่ะคุณทรัมป์ก็สไตล์เขาชักเข้าชักออกก็คือเรื่องที่ว่าจริงๆเนี่ยมันมีสิ่งที่โอบามาเขาได้ เขาเรียกว่าประชุมตกลงกันเรียบร้อยเซ็นสัญญาแล้วตั้งแต่ 2015 กับอิหร่านนะคะ อันนี้ก็เป็นปีสุดท้ายเลยของโอบามานั่นน่ะไอ้คณะ 5+1 คือคณะมนตรีความมั่นคง5ประเทศแล้วก็บวกเยอรมันเนี่ย ในองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาก็เข้ามาเห็นด้วยว่า ทางอเมริกาเนี่ยเขาเสนอบอกว่าถ้าอิหร่านเนี่ยยอมที่จะไม่enrich uranium ก็คือเอากากยูเรเนียมเขามีกากยูเรเนียมนะคะคุณแอนเพราะว่าเขามีไอโรงงานไฟฟ้าปรมาณู1แห่งนะคะแล้วก็ยังจะมีโรงพยาบาลเขาว่าไอ้พวกไอ้เวลาเรารักษา
ค่ะ ค่ะ
cancer อะไรเงี้ยเขาเรียกอะไรนะมันต้องมี ไปทำคีโมอะไรอย่างเงี้ยนะก็ใช้
อ๋อ
ไอ้พวก radiation เนี่ย เยอะแยะเลยเอ็กซเรย์แล้วก็เรื่องโรงงานผลิตอาหารมันก็ต้องอาบอาหารเวลาจะใส่กระป๋องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีกากนิวเคลียร์ซึ่งเวลารวมไปแล้วเนี่ยมันต้องมีเทคโนโลยีที่จะ
ค่ะ
enrich ยูเรเนียมกากอันนี้นะคะซึ่งก็เป็นสิทธิของแต่ละประเทศที่จะสามารถพัฒนาไอ้กากนี้ให้ได้นะคะมันเป็นเทคโนโลยีทางด้านนิวเคลียร์แล้วถ้าสูงสูงขึ้นไปมันก็จะกลายเป็นอาวุธได้แต่อิหร่านเนี่ยเขามีผู้นำทางจิตวิญญาณคนเนี้ยที่มาแทนโคเมนีเนี่ยก็คือโคมานีเนี่ยท่านก็เคยพูดไว้บอกว่าไอ้อาวุธไอ้นิวเคลียร์เนี่ยมันบาปค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันทำลายล้างทีเนี่ยเป็นล้านล้านคนยกตัวอย่างไอ้ลูกแรกก็คือที่ฮิโรชิมาแล้วก็
อืม
นางาซากินะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่เห็นด้วยหรอกแต่เขาก็คิดว่ามันเป็นสิทธิของประเทศที่จะพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในฐานะประเทศเอกราชเนี่ยมันน่าจะทำได้ถ้าไม่ไปพัฒนาเป็นอาวุธคือเขาไม่ชอบอาวุธนะเขาก็เลยลงนามกับทางโอบามาไงฮะปี
ค่ะ
2015 ซึ่งโอบามาก็บอกว่าถ้าคุณไม่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะซึ่งทางอิสราเอลเนี่ยจะกล่าวหาตลอดเวลาเลยว่าอิหร่านเนี่ย แอบพัฒนานิวเคลียร์แล้วก็ขณะเดียวกันก็คือหมายความว่าโอบามาที่ไปลงนามแล้วก็5+1 ประเทศ5ประเทศคณะมนตรีความมั่นคงแล้วก็บวกเยอรมันเนี่ยถูกอิหร่านหลอกคุณเนทันยาฮูเนี่ยเป็นนายก3ครั้งแล้วแล้วเขาก็จะโจมตีแต่อิหร่านทั้งที่ตัวเขาเองมีนิวเคลียร์
อืม
แล้วก็อันนี้มันมีเอกสารเปิดเผยออกมาประมาณ 2015 ประมาณนั้นน่ะนะคะเอกสารครบรอบไอ้ความลับมันครบ50 ปีอ่ะ มันก็ออกมาว่าไอ้หน่วยงานที่ฆ่าจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยนะสงสัยว่าน่าจะเป็นมอสซาดค่ะมอสซาดนี่ก็คือ
ค่ะ อืม
หน่วยงานคล้ายๆกับ CIA ของอเมริกา
ของ อาค่ะค่ะ
นะคะเพราะว่าจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยเขาเข้าไปขวางอิสราเอลไม่ให้พัฒนานิวเคลียร์เขาบอกว่าเขา
อืม
detect ได้หน่วยงานของอเมริกาเขาจะ detect นะว่ามันมีสั่นสะเทือนมันมีอะไรทดลองนิวเคลียร์ใช่ไหมฮะเขาก็ตั้งเป้าไปเลยบอกว่าคุณกำลังแอบทดลองนิวเคลียร์ใช่ไหมเพราะอเมริกานี่ให้การสนับสนุนอิสราเอลนะครับ
ค่ะ
แต่รัฐบาลอิสราเอลตอนนั้นนะทั้งเดวิดเบนกูเรียนนายกคนที่หนึ่งแล้วมาเป็นคนที่สองที่สามอีกทีนะแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะโกลดาเมียก็ออกมาปฏิเสธหมดเลยแล้วเพราะฉะนั้นจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยก็บอกต่อว่าบอกไม่เชื่อแล้วก็ให้ส่งทูตเชิดไปดูนะคุณโกลดาแมนี่มารับหน้าเลยที่หน้าโรงงานแล้วก็พาเดินบอกไม่มีเราไม่ได้เราไม่ได้แอบพัฒนานิวเคลียร์ ตกลงอิสราเอลมีนิวเคลียร์ตั้งแต่ตรงนั้นเลยอ่ะ
อืม อืม
50-60 ปีแล้วนะ
ค่ะ
คุณแอน
ค่ะ
แต่ตัวเองเนี่ยไม่ยอมให้อิหร่านเนี่ยพัฒนาเทคโนโลยีที่จะไม่ไปถึงอาวุธนิวเคลียร์ด้วยซ้ำไปนะฮะทีนี้ก็อย่างนี้ค่ะตกลงในที่สุดเนี่ยทางด้านโอบามาเขาลงนามเสร็จเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
JCPOA ข้อตกลงว่าอิหร่านเนี่ยจะไม่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แลกกับอะไร
อืม
แลกกับว่าอิหร่านเนี่ยสามารถจะเอาน้ำมันเนี่ยออกมาขายในตลาดโลกแลกได้เพราะว่าตอนที่เกิดปฏิวัติอิสลามตอนที่โคเมนีกลับมาจากปารีสแล้วก็มา เรียกว่าลงระบินเลยที่เตหะรานนะคะคนก็มารับกันโอ้มืดฟ้ามัวดินเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยพอใจพระเจ้าชา
อืม
เนี่ยเปิดให้สัมปทานน้ำมันกับบริษัท British Petroleum ของอังกฤษแล้วก็ของอเมริกาเยอะแยะไปหมดเลยและประชาชนก็ยากจนคือพระเจ้าชาเนี่ยเข้ากับฝ่ายตะวันตกค่ะแล้วก็ให้สัมปทานทีนี้โคเมนีเขาก็ต้องหนีไปฝรั่งเศสเพราะตอนนั้นเนี่ยเขาถูกเป็นมนุษย์ที่เป็นศัตรูกับพระเจ้าชาต่อมาเนี่ยก็มีตำรวจซาวักอะไรทั้งหลายเนี่ยกำจัดอุ้มคนที่ต่อต้านพระเจ้าชาและในที่สุดโคเมนีเขากลับมาแล้วก็เลยล้มล้างพระเจ้าชาเพราะพระเจ้าชาก็ขึ้นเรือบินหนีไปเลยกับครอบครัวนะฮะไปตายที่อียิปต์ว่าเป็น
อืม ค่ะ
cancer อะไรเนี่ยแต่ตอนสมัยพระเจ้าชาก็เริ่มมีพัฒนานิวเคลียร์แล้วบ้างเหมือนกันคือหมายความว่า
อืม
อ่อนๆนะเพราะว่านิวเคลียร์เนี่ยมันต้องใช้อ่ะอย่างที่เราพูดกันน่ะโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วก็ไอ้เรื่องเอ็กซเรย์โรงพยาบาลฉายรังสีแล้วก็ฉายอาบอาหารอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีซึ่งแต่ละของเราก็มีปรมาณูเพื่อสันติ อันนี้อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ในที่สุดเนี่ย พอโคเมนีมาเนี่ยก็ ไม่ได้พัฒนานิวเคลียร์จนกระทั่งต่อมาก็ค่อยๆเริ่มมากขึ้นจนกระทั่งตกลงนี้ก็คือว่าทางโอบามาเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ค่ะคราวนี้พอโคเมนีกลับมาเนี่ยสถานทูตอเมริกาในอิหร่านเนี่ยก็ถูกยึด 444 วันตอนนั้นสมัยคาร์เตอร์ค่ะแล้วก็ มีการไปจับตัวนักการทูตอเมริกาเอาไว้ 444 วันแล้วก็เจรจากันตอนหลังเนี่ยก็แข่งกันระหว่างคาร์เตอร์กับนิกสันเนี่ย คาร์เตอร์แล้วก็นิกสันเนี่ยนิกสันเขาก็ไปบอกโคเมนีบอกว่าคือตอนนั้นคาร์เตอร์เนี่ยเขาเจรจาแล้วเขาบอกว่าถ้า you ยอมปล่อยเจ้าหน้าที่ของอเมริกาออกมาเนี่ยแล้วเขาจะเลิกการคว่ำบาตรน้ำมันจากอิหร่านอิหร่านก็เป็นผู้ส่งออกน้ำมันใหญ่นะฮะ
ค่ะ
สภาอเมริกาก็คว่ำบาตรเนี่ยก็กำลังเจรจากันนิกสันเดินใต้ดินเลยค่ะนิกสันเขากำลังแข่งคาร์เตอร์เขาเป็นประธานาธิบดีนิกสันเขาท้าชิงเขาก็ส่งคนไปหาทีมงานของโคเมนีแล้วบอกว่าอย่าปล่อยก่อนเลือกตั้งนะเลือกตั้งนี่มันต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ
อืม ค่ะ
บอกว่าถ้าปล่อยให้ปล่อยทีหลังคือถ้าปล่อยก่อนนี่คาร์เตอร์เขาจะชนะเพราะเขาสามารถจะเอาคนของเขากลับมาอเมริกาได้ไงฮะ
ค่ะ
ตกลงก็คือตรงนั้นเนี่ยนะมันก็เป็นที่มาว่าคาร์เตอร์ก็เลยแพ้ไปนิกสันก็มาเป็นประธานาธิบดีแล้วตอนหลังก็มีเรื่องวอเตอร์เกตอะไรต่างๆแต่นี้เอามาเป็นเรื่องปัจจุบันนี้นะคะก็คือว่า
ค่ะ
อิหร่านเนี่ยก็โดนสภาอเมริกันเนี่ยคว่ำบาตรไอ้เรื่องน้ำมันเนี่ย ให้ปล่อยออกมานิดเดียวพอสมัยโอบามาเนี่ยก็ติดต่อกันแล้วก็บอกว่าถ้าคุณลงนามว่าไม่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะแล้วจะให้น้ำมันอิหร่านออกมาเพราะอิหร่านเนี่ยถูกคว่ำบาตรอยู่เป็น40
อืม
ปีเลยค่ะ
โอ้โฮ
คุณวรวีเด็กตายเป็นล้านๆคนเพราะยามเข้าไม่ได้คว่ำบาตรคือไม่ให้ใครเอาข้องไปส่งให้
โอ
อิหร่านเลยขนาดพ่อค้าข้าวของไทยเนี่ยขายข้าวอิหร่านอิหร่านเขาปลูกข้าวไม่ได้ใช่ไหมแต่เขากินข้าวก็ซื้อข้าวไปจากเราก็พอเกิดปฏิวัติโคเมนีเนี่ยนะก็ไม่มีการ
อืม ค่ะ
ติดต่อคือหมายความว่าปิดประเทศเขาก็ไม่ส่งน้ำมันออกด้วยแล้วก็ถูกคว่ำบาตรด้วยแต่เขาก็แอบขายน้ำมันให้กับจีนอะไรนิดหน่อยนี่นะเสร็จแล้วไอ้พ่อค้าของเราจะไปเก็บเงินค่าข้าวยังไม่ได้เลยเพราะปิดประเทศแล้วก็เขาโดนสภาอเมริกานี่คว่ำบาตรเพราะฉะนั้นพอโอบามาบอกว่าเอ้ยเราจะให้อยู่เปิดประเทศนะจะได้
อืม
เอาน้ำมันออกมาพอเขาได้เงินไอ้พวก currency ดอลลาร์อะไรเขาก็เอาเงินมาซื้อเรือบินโบอิงซื้อเรือบินแอร์บัสซื้อรถยนต์จากฝรั่งเศสอะไรต่างๆซื้อข้าวจากเราเนี่ยมันก็จะดีใช่ไหมเขาก็จะได้เปิดประเทศเพราะเขาถูกปิดมานานเขาต้องพัฒนายาเองเด็กตายเป็นล้านคนนะฮะยาไม่ให้เข้าอะไรเลย
อืม
อันนี้ก็ปรากฏว่าเปลี่ยนสมัยโอบามามาเป็นอะไรอ่ะโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ อืมค่ะ
1.0 เขาก็ฉีกสัญญานั้นทิ้งเลยนะคะแล้วเขาก็บอกโอบามาเนี่ยถูกเขาเรียกอะไรถูกหลอกบอกว่าไอ้คนที่
อ๋อ โอ้
ให้ข้อมูลกับโดนัลด์ทรัมป์ก็คือคุณเนทันยาฮูนี่แหละนายกของอิสราเอลก็บอกว่าเนี่ยถูกหลอกเขาแอบพัฒนาใต้ดินเหมือนกับที่กล่าวหาซัดดัมฮุเซนว่าพัฒนาไอ้นิวเคลียร์ไงล่ะก็ตอนนั้นบุชก็ถึงได้ยิงเข้าไปในบักแดดที่เรียกว่า
อ๋อ อืม
preemptive strike อ่ะ คุณแอนอาจจะโตไม่ทันโอ้ยสงครามอ่าวนั่นนะกล่าวหาอีตาซัดดัมฮุเซนแล้วอีตาซัดดัมฮุเซนก็ทำเป็นอุบไตว่าฉันเนี่ยมีอาวุธนิวเคลียร์ที่แท้ตัวเองไม่มีหรอกแล้วเขาก็ถล่มแล้วจับแกไปแขวนคอ
ค่ะ <chuckles> อืม
ก็เพราะว่าข่าวว่าแกมีอาวุธนิวเคลียร์หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอค่ะก็คือการที่มีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยไว้ป้องกันไม่ให้คนถล่มเข้าไปไงทีนี้ก็ปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยนะคะพอคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ฉีกสัญญา
ค่ะ อืม
JCPOA ทิ้งแล้วยังไงอ่ะ แล้วก็คราวนี้ก็ปรากฏว่าก็จะทำอีกตอนนี้ทรัมป์กลับมารอบสองจะทำแบบที่โอบามาทำนั่นแหละก็คือจะบอกว่าไม่ให้พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็จะให้น้ำมันออกคราวนี้ก็เจรจากันมา5 รอบแล้วค่ะนะคะคราวนี้ก็ระหว่างนี้ก็คือมันเกิดเหตุการณ์7
อืม
ตุลาคมที่กาซาด้วยและอิหร่านเนี่ย หลังจากที่เขาถูกปิดประเทศเขาก็พัฒนายาเองเขาก็พัฒนาโดรนเขาพัฒนา hypersonic พัฒนาขีปนาวุธอะไรทั้งหลายเยอะแยะเลยนะเขาก็ขายไอ้โดรนราคาถูกของเขาด้วยนะไปไหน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 เต็มไปเลยแล้วเขาก็สนับสนุนไอ้นั่นด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ฮามาสนะคะแล้วก็ซีเรีย
อ๋อ
เลบานอนนะคะฮูตี้เวสต์แบงก์นี่เขา
อืม
คือเขาพยายามเขาเป็นพี่ใหญ่อะว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็ขณะที่เขา
อา
นิกายของเขาเรียกว่าชีอะนะคุณวรวี
อืม
แล้วก็ฮามาสนี่ก็เป็นซุนีซึ่งปกติมันคนละนิกายกันนะมันก็จะถูกกัน
อาใช่ค่ะ
แต่ความที่อิหร่านเขามีเงินมากเขาสะสมแล้วเขาก็มีน้ำมันเขาก็ขายให้จีนขายให้อินเดียอะไรแบบนี้นะแต่ว่าก็ต้องแอบขายนะเพราะว่าไอ้ทางสหประชาชาติก็คว่ำบาตรหาว่าอันนี้เป็นผู้ก่อการร้ายคุณเนทันยาฮูเนี่ย ครองคือว่าอะไรนะคะเขาเรียกว่ามีอิทธิพลเหนือนโยบายต่างประเทศของอเมริกาอย่างที่เราคุยกันนะก็คือว่าเขามีล็อบบี้ซึ่งทรงพลังมากของอิสราเอลเพราะว่าเขาเป็นคนที่ให้เงินสนับสนุนสสและสวของอเมริกาทั้งนั้นที่นั่งกันอยู่เต็มสภาทั้งเดโมแครตรีพับลิกันเนี่ยรับเงินจากไอ้ล็อบบี้ของอิสราเอลและคนที่มาชี้เรื่องนี้มันมีหนังสือออกมาเมื่อปี
อืม ค่ะ
2006 ศาสตราจารย์เมียชัยเมอร์ที่สอนที่U of Chicago นี่ก็เป็นคนบอกเลยบอกว่าร้ายที่สุดเลยนโยบายของอเมริกามันอยู่ใต้นโยบายของอิสราเอลได้ยังไงประเทศอย่างอเมริกายิ่งใหญ่ก็เพราะว่าไอ้เงินอันเนี้ยมันไปซื้อสสสวหมดเลยนะคราวนี้ก็มาถึงตรงนี้ว่า7
อืม
ตุลาคมเนี่ยก็ปรากฏฮามาสก็ได้รับแรงสนับสนุนจากอิหร่านไงแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยอิสราเอลเนี่ย
ค่ะ
เขาเข้าไปพูดในสภาของอเมริกาสมัยไบเดนและไบเดนก็ประกาศตัวเองเป็นไซนิสที่โยงมาถึงเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่า
อืม
อิสราเอลเนี่ยนะคะเขาแข็งกร้าวมากนะเพราะว่าเขาคุมอเมริกาไว้ทั้งประเทศได้รับเงินช่วยเหลือและก็อาวุธด้วย
ค่ะ
ทีนี้ก็ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ค่ะตอน 3:30 ค่ะเวลาที่เตหะรานนะก็มีการยิงจรวดไปจากอิสราเอลค่ะ
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะก็ถล่มอะไรบ้างถล่มกลางใจเมืองเตหะรานเลยค่ะ
โอ้
คอนโดอะไรก็โดนนะคะเด็กเล็กตาย
โอ
คอนโดมัน้โบโบเลยนะไฟลุกท่วมนะคะแล้วก็ทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ220กิโลตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
ค่ะ
เป็นที่ทดลองปรมาณูหมายความว่าห้องทดลองเขาพัฒนาปรมาณูนะฮะ
ค่ะ
เขาเรียกว่านาทานหรือนาตองใช่นะอ่านแบบฝรั่งเศส
อ๋อ
NATANZ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นห้องแลบใหญ่แต่ว่าเวลาที่เขาทดลองเนี่ยนะเขามีหลายจุดมากเลยเพราะเขากลัวว่าถ้าถูกตีแห่งเดียวเนี่ยอีกหลายแห่งมันต้องมีหลายหลายแห่งมันจะเล่นไม่ตายไปไงฮะไอการทดลองปรมาณูเนี่ยหมายความว่าเขาต้องผสมอะไรสูตรเสริฐเขามีน้ำหล่อเย็นอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เขาลึกลงไปนะคะใต้ดินนะครึ่งไมล์อ่ะ คุณวรวีตกลงก็โดนถล่มไอ้ที่เมืองนาตองเสียนะแล้วก็ที่เตหะราน
อืม ค่ะ
ตี 3:30ค่ะเวลาที่อิสราเอลกับที่เตหะรานใกล้กันมันช้ากว่าเรา3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30ของเราตอนเช้าตอนทุกคนตื่นขึ้นมาที่ประเทศไทยก็เห็นเลยอุตส่าห์และอิสราเอลโจมตีแล้วโจมตีเนี่ยก่อนวันที่จะประชุมกันที่โอมานวันอาทิตย์นี้ไงฮะ
อืม ค่ะ
คือตัดหน้า
โอ
เพราะว่ามั้นมีข่าวก่อนหน้านี้แล้วไม่รู้เราคุยกันยังก็คือว่าทาง โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาอยากได้รางวัลโนเบลใช่ไหมฮะเขาก็บอกว่าเขาจะต้องสงบศึกยูเครนให้ได้ภายใน24 ชั่วโมงแล้วเขาจะต้องพยายามเอาอิหร่านเนี่ยให้หยุดพัฒนานิวเคลียร์ให้ได้เขาก็เจรจากันมา5
ค่ะ
รอบแต่ระหว่างนี้นะคะเมื่อประมาณสัก3
อืม
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาปลดที่ปรึกษาด้านความมั่นคงตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยเป็นทหารเก่าค่ะเป็น National Guard เก่าเป็นนายพันค่ะชื่อว่า ไมเคิลวอลซ์ค่ะ เพราะว่าคนเนี้ยมันอยู่ในไอ้
อืม
Signal Gate อะไอ้คล้ายๆไลน์ของเราเนี่ยซึ่ง
อ๋อ
มันก็เป็นกลุ่มลับนั่นแหละไอ้คนนี้เป็นหัวหน้าเลยไมเคิลวอลล์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาก็มีรัฐมนตรีกลาโหมพีท เฮกเซธก็อยู่ในนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศมาโครูบิโอก็อยู่ในนั้นแต่อยู่ๆก็ไปเชิญไอ้นักข่าวจาก The Atlantic เข้าไปด้วยและไอ้หมอนี่เขาไม่ได้สมัครเข้าเขาไม่รู้เรื่องอยู่ๆก็มีคำเชิญมาบอกว่าคุณจะเข้าไหมแล้วเปิดให้เขาเข้าไปเลยตกลงไอ้หมอนี่ก็เลยไปรู้เรื่องการประชุมลับในนั้นด้วยแล้วก็ไอ้พีท
อืม
เฮกเซธเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเขาก็โจมตีฮูตี้ก่อนโจมตี2 ชั่วโมงเขาก็คุยในกลุ่มเขาบอกกำลังจะโจมตีแล้วนะเวลาเท่านั้นไอ้ GPS อย่างนั้นอย่างนั้นงั้นนะปรากฏไอ้นักข่าวคนนี้นะรู้เรื่องหมดเลยแต่เขาก็ไม่ได้ไปปาดสว่างนะฮะแต่เรื่องมันดังขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยเป็นความผิดของคุณนะไมค์วอลส์คุณไม่เช็คเหรอมีนักข่าวอยู่ในนี้เรื่องมันใหญ่มากตรงนี้ก็คือเขาก็เลยถูก
อืม ค่ะ
สภากำลังสอบ โดนัลด์ทรัมป์ก็ปลดแล้ววิธีปลดของทรัมป์นี่เขาจะไม่อยากจะสร้างศัตรูเขาทำแบบนี้
ค่ะยังไงคะ
เขาบอกว่าคุณนะเป็นคนดีนะแล้วคุณก็ได้เรียนรู้บทเรียนของคุณแล้วนะไม่เป็นไรผมจะให้คุณเนี่ยนะไปเป็นทูตอเมริกาประจำสหประชาชาติอันนี้เป็นความลื่นไหลของทรัมป์เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยไอ้คนนั้นก็จะโมโหใช่ไหมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรจะไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะแต่เขารู้ว่าไอ้อีจาไมค์วอลส์เนี่ยคงไม่ผ่านหรอกเพราะว่า
อืม ใช่ค่ะ
วุฒิสภานี่มันต้องกรองฮะแล้วการที่แกมีความผิดพลาดในไอ้
อืม
Signal Gate อันนั้นเขาเรียก Signal Gate เหมือน Water Gate นะแปลว่าประตู Signal เพราะคุณทำพลาดไปเนี่ยเขาจะซัดจนแกไม่ได้คะแนนที่จะผ่านวุฒิสภาแกง่ายแกคงไม่ได้ไปเป็นทูตนั่นแล้วแต่อย่างไรก็ตามไอ้หมอนี่เนี่ยนะฮะมีความผิดมากกว่า
อ๋อ ค่ะ
Signal Gate นะคุณไมค์วอลส์เขาไปตกลงลับๆกับเนทันยาฮูเพราะเขานั่งเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงก่อนจะถูกทรัมป์ปลดใช่ไหมฮะ
อืม อ๋อ ค่ะ
บอกที่ถูกปลดเนี่ยเพราะว่า Signal Gate และอีกเรื่องหนึ่งคือไปตกลงลับอ่ะกับเนทันยาฮูบอกว่าเราถล่มอิหร่านเลยไหมแล้วอเมริกาจะร่วมมือเพราะว่าจริงๆอิสราเอลเนี่ยเขาไม่มีอาวุธมากมายหรอกอเมริกาต้องส่งอาวุธให้เขาแล้วก็ส่งเงินช่วยตลอดมาเลยตั้ง
อืม
เท่าไหร่นะเกือบจะ80 ปีมาแล้วนะตั้งแต่ 1948คราวนี้ก็ปรากฏว่าไอ้ความมันเนี้ยทรัมป์โมโหมากค่ะเพราะทรัมป์เนี่ยเขาอยากจะให้
ค่ะ อ๋อ เกิดสันติภาพ
เซ็นสัญญาให้อิหร่านเอาน้ำมันออกมาเพราะว่าอะไรคุณวรวีทำไมเขาอยากให้น้ำมันออกมาเขาอยากให้น้ำมันราคาตกไอ้เงินเฟ้อที่อเมริกามันจะได้ไม่สูงแล้วทำไมเงินเฟ้ออเมริกาสูงก็เพราะเขาคิดไอ้กำแพงภาษีของเขาไงล่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อใช่ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นถ้าทำน้ำมันให้ออกมาจากอิหร่านได้แล้วก็จัดการยูเครนสำเร็จน้ำมันรัสเซียออกมาในตลาดโลกได้อีกน้ำมันก็จะลงแล้วก็ให้ขุดที่อเมริกาเพิ่มอีกวันละ3
อืม
ล้านบาร์เรลเพื่อให้เงินเฟ้อมันลงค่ะเพราะว่าไอ้การที่คุณไปตั้งกำแพงภาษีเนี่ยนะคะโอ้โห ของขึ้นอุตลุดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ทำให้ประชาชนอเมริกันไม่พอใจไอ้
อืม
tariff เนี่ยคนที่จ่าย tariff คือคนอเมริกันน่ะเพราะว่าพอขึ้นภาษีเก็บภาษีจากผู้นำเข้าผู้นำเข้าก็ไปคิดต่อกับผู้บริโภคอเมริกันไงเพราะนั้นถ้าเขาทำราคาน้ำมันให้ลงได้เนี่ยเขาจะทำเขาก็โมโหไมค์วอลซ์เขาก็ปลดไมค์วอลซ์อันนั้นและจะให้ไปเป็นทูตที่
ค่ะ ค่ะ
UN นะก็ปรากฏอันนั้นมันก็เป็นเรื่องหนึ่งอะที่เราก็เลยรู้ว่าโอ้มันมีการตกลงกันนะระหว่างไอ้อีตาไมค์วอลซ์กับอีตาเนทันยาฮูเพราะเนทันยาฮูเนี่ยเขาจงเกลียดจง ชังอิหร่านมากแต่เขามีเรื่องส่วนตัวของเขาเพราะเขากำลังจะถูกศาลต้องขึ้นศาลเรื่องเขาคอร์รัปชัน
ค่ะ
คุณ
แอนค่ะ
แอนยังฟังอยู่นะปรากฏว่าเสียงมันแปลกๆมันมีอะไรแทรกค่ะอย่างไรก็ตามที่ฉันก็ทำให้เรื่องสั้นขึ้นก็ตรงนี้ก็คือว่า
<chuckles> ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีอีกปีกหนึ่งคือปีกทรัมป์นี่ทรัมป์บอกว่าเอ้ยไม่อยากฉันต้องการเป็น peace president นะก็เป็น peace maker เขาอยากจะให้ไออันเนี้ยมันสำเร็จไอเจรจากับอิหร่านก็นัดวันอาทิตย์นี้ใช่ไหมปรากฏพอเมื่อเช้าโจมตีโครมเอาละสิตอนนี้นะฮะนายพลก็ตายไปแล้วนะฮะคนนี้เป็นผู้บัญชาการ
อืม เออ ใช่ค่ะผู้นำสูงสุดใช่ไหมคะ
ผู้บัญชาการของหน่วยพิทักษ์อิสลามค่ะเขามีกองกำลังของโคเมนีคนเก่าที่เอาพระเจ้าชาลงนะแล้วก็ไปเป็นกองกำลังใหญ่เลยพิทักษ์ปฏิวัติเลยอยู่ในเมืองเตหะรานเลยนะคะก็มีศูนย์กลางอยู่ที่นั่น
อืม ค่ะ อืม
center IRGC ย่อมาจาก Islamic
ค่ะ
Revolutionary Guard Corps นะฮะ
อืม
ผู้บัญชาการตายเลย
เออซาลามี่ใช่ไหมคะ
คนสูงสุดนะอายุ 65ซาลามี่ใช่ใช่ใช่นะฮะ
อืม
แล้วอีกคนก็เป็นผู้บัญชาการหน่วยเขาเรียกว่า emergency แปลว่าหน่วยฉุกเฉินน่ะไปอีกคนหนึ่งค่ะแล้วก็ยังมีอาจจะมีรองๆมาอีก
ค่ะ อืม
2-3 คนนะคะ
ค่ะ
และ หัวหน้านักวิทยาศาสตร์ที่ทำเรื่องนิวเคลียร์ด้วยค่ะแล้วก็นักวิทยาศาสตร์อีกหลายคนเลยแต่คราวนี้ก็ปรากฏพบโครมนะมันเป็นเวลาดึกสงัดนะก่อนรุ่งสางนะ
อืม ค่ะ
ตี 3:30 นะไซเรนก็ดังที่เตหะรานแล้วก็ไอ้ตรงเมืองนาตองสนะ ก็ยิงไปที่นั่นแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเสียหายขนาดไหนเพราะว่าทางอิหร่านเขาบอกว่าเขาก็บอก IAEA IAEA นี่เป็นหน่วยงานของสหประชาชาติที่ดูเรื่องเกี่ยวกับไอ้พลังงานปรมาณูนะคะเขารายงานไปเลยบอกพอวัดแล้วรังสีมันไม่ได้ผิดปกติก็แปลว่ามันอาจจะยังไม่ได้ทำลายอ่ะนะเพราะทุกคนกลัวมากว่าเกิดไปทำลายไอ้ที่มันกำลังพัฒนาไอ้นิวเคลียร์เนี่ย
ค่ะ อืม อ๋อ
radiation มันจะฟุ้งใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่าไม่ฟุ้ง
เตหะรานเขารายงานไปที่ IAEA ตัวใหญ่ที่มาออกทีวีแล้วบอกว่าเขาบอกมันไม่มีไอ้ radiation น่ะวัดมันไม่ตกผิดปกติอ้อก็ยังโล่งอกไปนะคะแต่อะไรก็ตามก็ตอนนั้นจ้าละวันใช่ไหมคุณ
อืม ค่ะ ค่ะแอนค่ะ
แอนเพราะว่า คือมัน 3:30 อ่ะคิดดูมันยังมืดตื้ออยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็โอ้หนาวเหรออะไรด้วยนะคราวนี้เกิดอะไรขึ้นฮะก็คือว่ากว่าจะ
ค่ะ
แสงแดดจะมาเนี่ยนะคะก็จะหาคนไม่เจอไอ้การติดต่อสื่อสารอะไรมันก็หยุดชะงักไปหมดเลยใช่ไหมโทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้ใครตายใครเป็นอะไรเงี้ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เลบานอนน่ะเมื่อ
อืม ค่ะ
ไม่นานมานี้เองไอ้ที่ไอ้เพเจอร์จำได้ไหมฮะที่เขาระเบิดและตาบอดเลยอ่ะก็กดปุ่มทีเนี่ยเป็นบริษัทปลอมโอ้นั่นแหละที่เลบานอนก็ไอ้นายพลก็ตายไป
อ๋อค่ะ ใช
แล้วก็เขาก็ทิ้งระเบิดแล้วก็มีวอกกี้ทอกกี้นะฮะนั่นเป็นฝีมือของมอสซาดทั้งนั้นนะก็ตั้งบริษัทปลอมขึ้นมาแต่อีทางเฮสบอลล่าก็ถูกตุ๋นถ้าเปื่อยเลยไม่อยากเชื่อเลยนะว่าถูกหลอกได้ยังไงนะไปซื้ออุปกรณ์ที่มันใส่ระเบิดไว้เนี่ยคราวนี้ก็ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะก็อย่างนั้นเหมือนกันเขาก็ระดมยิงจากอิสราเอลเนี่ย10
่ อิสราเอล อา อืม อืม
วันค่ะแต่หนนี้เนทันยาฮูประกาศเลยบอกว่าฉันจะต้องทำลายไอการพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านแล้วจะใช้เวลากี่วันก็ไม่เป็นไรนานเท่าไหร่เขาบอกเขาจะจัดการให้สิ้นซากแล้วเขาออกแถลงขอบคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่พยายามที่จะจัดการไม่ให้อิหร่านมีนิวเคลียร์แต่เขาบอกเขาต้องทำเพื่อความอยู่รอดของอิหร่านนะคะเขาก็โป้ปดมดเท็จอะไรพอๆกับคุณเซนแล้วนะคุณเนทันยาฮูนี่โกหกพอๆกันเลยนะสองคนนี่เหลือประมาณ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม เออ ทีนี้พอ
พูดปั้นนะตัว
ค่ะ พอพูดถึงฮุนเซนนะคะอาจารย์ขาพอดีเหลืออีก5นาทีเราไปเรื่องที่เขมรชิงตัดเน็ตไทยเราหน่อยได้ไหมคะอาจารย์คะแล้ววันพรุ่งนี้เราจะไป
ทุกอย่าง โอ้ยตาย ได้ค่ะก็คืออย่างนี้
JBC กันยังไงล่ะคะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิทำไมเราท่องคาถา JBC อยู่เรื่อยเลยล่ะคุณแอนเพราะว่าเขาไม่สนน่ะและอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็แต่จริงๆไอ้สินค้าที่เราส่งให้เข้านอกจากอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยนะมัน 70-80% เนี่ยเป็นสินค้าไทยที่เขาต้องการจากเรานะแต่เราซื้อประกอบของเขา <laughs> พวกประกอบอะไรนิดหน่อยนะมันประมาณ
ค่ะ
20% เท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาพึ่งเรามากกว่าเราพึ่งเขาแล้วทำไมเราไม่ปิดด่านตั้งแต่วันแรกก็ไม่รู้ทำไมไม่ตัดอินเทอร์เน็ตก่อนที่เขาจะตัดกับเราอ่ะอยากจะถามนะทำไมเราต้อง
เออ
เป็นสุภาพบุรุษหรือว่า เป็นลูกจ๊อกเขาหรือยังไงเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่เข้าใจและเราก็ไม่ได้เชิญทูต ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยมาชี้แจงตั้งแต่วันที่29เลยปะทะ28 29แถลงเลย ทำแผนที่ให้ดูทุกอย่างว่านี่แผ่นดินเราทำไมมันมีอะไรเย็บปากก็ไม่รู้แล้วที่แชงกรีล่าไดล็อกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะกองทัพยังดีนะเขาเรียกทูตทหารไปแต่มันก็ไม่ใช่ทูตใหญ่ที่วันนั้นเข้าไปกัน 5,000 คนน่ะ คุณแอนอย่างที่เรารู้กันน่ะแชงกรีล่าไดล็อกน่ะโอ้โหทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมมากันหมดเลยเพราะนั้นเราเนี่ยนะถูกย่ำยีจนไม่รู้อะไรแล้วแล้วก็นอกจากนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณเธอก็ไปตรวจเรื่องน้ำอ่ะที่อะไรนะรู้สึกจะกาญจนบุรีหรืออะไรนะมันคนละฟากกับเขมรเลยนะ
อาใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณหนูยังดีนะคุณหัวหน้าพรรคอ่ะคุณหนูอ่ะ
อ๋ออนุทิน
ภูมิใจไทยอ่ะ ยังไปกินอาหารกับทหารก็ยังยินดีนะ
ใช่ ใช่
มันแต่นี้มันต้องไปตรงนั้นว่าดินแดนของเราเราพูดไปเลย ย้ำแล้วย้ำอีกอ่ะแล้วมีอีกภาพหนึ่งเห็นหรือเปล่าฮะเข้าไปหามาครองอ่ะ
อืมค่ะ
มีภาพออกมาแล้ว
ฮุนมาเน็ตใช่ไหมคะ
บุญมาเน็ตไอ้ตัวจอมเนรคุณของเรานี่แหละเพราะว่าคุณเรียนเวสต์พอยต์ก็เพราะเราทำไมเราไม่ชี้แจงให้ทูตฉุกประชุมกันเลยพูดในประเทศไทยส่งข่าวออกไปอันนี้เราเป็นรองอะไรนะเขาเรียกว่าเขาเนี่ยโอ้ยบุกเราหมดทุกอย่างแล้วเราก็ไม่ทำอะไรเลยมันมีปัจจัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่ทำให้คนเหล่านี้ปิดปากแล้วก็ปิดสมองด้วยนะคะมันทำให้เราเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเหมือนจะเสียดินแดนแต่เสียชื่อเสียงไปแล้วค่ะคุณวรวีเพราะฉะนั้นไอ้ประชุมพรุ่งนี้ใช่ไหม JBC เนี่ย
อืม ค่ะใช่ค่ะ
อย่าไปหวังอะไรเลยอย่าไปหวังอะไรเลยเพราะว่าเขาบอกแล้วเขาจะไม่พูดเรื่องช่องบก
โอ้ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไอ้ภาษา
สามปราสาท
เขาจะไป ICJ แล้วเขาก็ไปหาไอ้เจ้าพ่อเก่าของเขาอ่ะไอ้เจ้าอาณานิคมอ่ะไอ้มาครองก็อยู่ใน
อืม อืม
วันนั้นที่ประชุม Shangri-La Dialogue ด้วย
ค่ะ
คุณแอนก็คิดดูกันแล้วกันว่าแล้วเราก็อยู่ตรงนั้นด้วยแต่เราไม่พูดอะไรสักคำหนึ่งนะ
อ้าว
คืออันนี้มันคล้ายๆกับวาระซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่านะคะอยากจะคิดว่ามันต้องมีอะไรที่มันผิดปกติอ่ะเพราะว่าถ้าคุณมีเลือดความรักชาติชนิดหน่อยไม่ต้องคลั่งชาติทำไมคุณต้องมาบอกไม่ให้คลั่งชาติคุณไปบอกเขมรที่ตอนนี้เขาไม่ให้ซื้อสินค้าไทยเลยนะเขาทุกอย่างเลยนะเขาทำยิ่งเขาบ้าคลั่งชาติกันใหญ่เพราะเขาจะต้องใช้ประโยชน์นี้เพื่อจะทำให้คะแนนนิยมฮุนมาเน็ตมันดีขึ้นนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่ทำไมเศรษฐกิจแย่ล่ะคุณแอนก็เพราะว่าเขาโดน
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม
49% จากทรัมป์ไงล่ะ
โอ
แล้วคุณจะไป้ขายอะไรออกไปอ่ะเสื้อผ้าที่คุณผลิตอ่ะโดน
ค่ะ
49% แม้ว่าจะเว้นไป 90 วันก็ตามแต่ว่าโอ้ย ถึงจบเวสต์พอยต์ก็ตามอ่ะแต่ว่าเพราะว่าเขมรนี่ใกล้ชิดกับจีนมากค่ะยังไงอเมริกาเขาก็ไม่ค่อยไว้ใจค่ะแน่ๆอยู่แล้วอ่ะนะเขาเป็น client state ของจีนเพราะนั้นโดยสรุปพรุ่งนี้ที่จะประชุมนะอย่าหวังอะไรเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เรากำลังประชุมกับอันธพาลค่ะไอ้คนเกเรค่ะแล้วมันก็เนรคุณกับไทยหมดทุกอย่าง
อืม
เขาจะหวังไปเรื่อง ICJ แล้วเขาทำให้เราเสียชื่อแล้วถ้าเราจะประกาศเปล่าๆเราไม่ไปเข้า
ค่ะ
ICJ ไปประกาศทำไมอ่ะ ทั้งโลกเขาก็บอกโหนี่นะเรากลัวไอ้เขมรใช่ไหมเราไม่กล้าไปไอ้ศาลนั้นโอ้โธ่ก็อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเราต้องประชาสัมพันธ์เราต้องพูดในสิ่งที่เป็นความจริงและก็ความถูกต้องของเรามากกว่าให้ฝ่ายนั้นมันพูดอยู่ฝ่ายเดียวค่ะ
อืม อืมค่ะ
คุณแอนก็อยากจะจบแบบนี้คุณแอนว่าไงจะมีอะไรถามนะ
ได้ ได้ได้ค่ะเวลาน่าจะได้เท่านี้แหละค่ะอาจารย์ค่ะจริงๆอะก็มีอยากถามอยู่แต่ว่าเวลาหมดแล้วค่ะไว้โอกาสหน้านะคะอาจารย์ขา
โอเคนะได้ค่ะถ้ายังไงวันอังคารมีสิทธินะ
ค่ะ อ๋อ
ลองดู
ได้ได้ค่ะ
กับวันศุกร์ โอเคค่ะ
เดี๋ยวแอนติดต่อหาอาจารย์อีกทีขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะก่อนจากกันในวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทยรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube นะคะนั่นก็คือ Happy People Fresh เอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึง ขอบคุณช่างผมนะคะจาก Philly Beauty ด้วยนะคะ ใครอยากจะทำผมสวยๆ ก็แวะไปกันได้นะคะ ทั้งทำสีไฮไลท์ฟอกอะไรใด ๆ ก็เรียกว่าเสริมสวยครบวงจรไปได้ที่ปั๊มปตทรามอินทรากม 3 นะคะ อยากจะโทรถามสอบถามคิวอะไรยังไงนะคะ ช่างใจดีบริการดีโทรไปได้เลยที่ 0959946262 วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ